ในปัจจุบันนี้กลุ่มโรค NCD หรือ Non-Communicable Disease นะครับ เป็นโรคเรื้อรังที่คนไทยเนี่ยเป็นมากที่สุดนะครับ มีอัตราการเจ็บปวด การเสียชีวิตรวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับในเรื่องของทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีนะครับ กลุ่มโรค NCD นะครับประกอบไปด้วยโรคอ้วน โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดผิดปกติ ไขมันเกาะตับ รวมไปถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วยนะครับ ซึ่งกลุ่มโรค NCD นี้ต้นตอสาเหตุที่สำคัญมาจากเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์นะครับในปัจจุบันที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกิน การมีพฤติกรรมที่นั่งนั่งนอนนอนๆนะครับ การออกกำลังกายที่น้อยลง ความเครียดรวมไปถึงด้านอื่นอีกด้วย ส่งผลทำให้เกิดเรื่องของอาการความเจ็บป่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเออการที่มีไขมันสะสมเพิ่มขึ้น การอักเสบในร่างกายที่มากขึ้นทำให้เกิดปัญหาการดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นต้นตอที่สำคัญของการเกิดกลุ่มโรค NCD ครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าหากเราเริ่มต้นที่การป้องกันนะครับ โดยเริ่มต้นจากการตรวจสุขภาพ คัดกรองสุขภาพของเราก่อน ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความเสี่ยงหรือไม่ ในการที่จะเกิดกลุ่มโรค NCD จะทำให้สามารถวางแผนในการที่จะป้องกัน รวมถึงรักษาและก็ฟื้นฟูได้อย่างทันท่วงทีครับ ที่ Doctor West Wellness Clinic ของเรานะครับ มีโปรแกรมการตรวจสุขภาพใหม่ครับ นั่นก็คือ NCD Sensor Check Up Program เป็นโปรแกรมการตรวจสุขภาพเชิงลึกที่มีรายการตรวจต่างๆนะครับที่เอ่อเจาะลึกแล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญของเรามากขึ้น ตรวจในกลุ่มฮอร์โมน วิตามินดี การอักเสบในร่างกายนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้แล้ว จะเป็นประโยชน์มากครับในการที่จะช่วยวางแผนในการเอ่อใช้ชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินนะครับ เรื่องของการออกกำลังกาย รวมไปถึงส่งเสริมการรักษาโรค NCD ของเราได้อีกด้วย ใครที่สนใจข้อมูลนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจ Doctor West Wellness Clinic หรือสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆ ของคลินิกเรานั่นเองครับ